เปิดสาเหตุ ไอซ์ ปรีชญา ต้องทำศัลยกรรมรู้แล้วน่าเห็นใจมาก หลายคนรู้จักกันดีสำหรับไอซ์ ปรีชญา นักแสดงสาวชื่อดังที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง ATM เออรักเออเรอ และต่อมาก็มีผลงานสร้างชื่อเสียงอีกมากมาย ทั้งนี้สาวไอซ์เคยเกิดอุบัติเหตุหลับในชนกับรถ6ล้อทำให้หน้าเสียโฉมต้องรักษานานกว่า 2 ปีแล้วก็ต้องรักษาหน้าไปเรื่อยๆจนชาวเน็ตมองว่าหน้าเปลี่ยนไปและโดนมองว่าเสพติดศัลยกรรม นอกจากนี้สาวไอซ์ยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้ารักษาตัวมานานกว่า 8 ปีแล้ว โดยทางด้านไอซ์ ปรีชญาเคยเปิดใจถึงสาเหตุการทำศัลยกรรม ระบุว่าจำได้ว่ากำลังจะไปถ่ายซิทคอมขับรถไปเองหลับในชนกับรถ6ล้อไอซ์สลบตอนนั้นคิดว่าไม่รอดแล้วไอซ์สลบไป10 นาทีแล้วตื่นมาเจอกู้ภัยที่มาช่วยตอนนั้นเลือดเต็มหน้าในใจก็ยังคิดว่าจะไปถ่ายงานยังไงไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย อาการไอซ์ตอนนั้นคือไหปลาร้าหักข้อมือหักกระดูกซี่โครงข้างขวาหักไปทิ่มปอดปอดรั่วหน้าต้องเย็บ3ชั้นเสียโฉมเลยต้องใช้หมอ5คนรักษาศัลยกรรมพลาสติกหมอปอดหมอตาหมอมองแล้วก็หมอกระดูกและอุบัติเหตุครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของการทำศัลยกรรมเพราะซีกขวาไปหมดเลยทั้งตัวและหน้าตอนนั้นต้องไปหาหมอสัปดาห์ละครั้งไอไม่ส่องกระจกเลย3 เดือน ต้องเอาผมมาบังหน้ายอมรับว่าตอนนั้นสภาพจิตใจแย่มากเหมือนว่าเราหยุดงานด้วยแต่เราก็มีเวลาคิดเยอะขึ้นก็พยายามหาหมอรักษาหน้าให้ดีขึ้นกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมก็ใช้เวลา2 ปีกับเรื่องที่ถูกมองว่าเสพติดศัลยกรรมสาวไอเผยว่าพอเริ่มไปทำก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่แต่ก็เคยพลาดจะมีช่วงที่ทำแล้วพลาดมีช่วงหนึ่งที่ฉีดโบท็อกไม่เท่ากัน สองข้างเลยดูปากเบี้ยวกินน้ำก็ไหลออกจนกระทั่งมีคนทักว่ายิ้มแล้วปากเบี้ยวก็เลยต้องฝึกมัดกล้ามเนื้อให้ balance กันการทำศัลยกรรมก็เริ่มจากอะไรที่เล็กๆก่อนก็มีช่วงที่รู้สึกว่าทำเยอะไปควรจะหยุดก็หยุดทำไปช่วงหนึ่งต้องรอให้หน้าเข้าที่ก่อนแล้วค่อยกลับไปหาหมอใหม่ช่วงที่ทำจมูกแรกแรกก็ไม่ชินหน้าตัวเองกว่าจะลงตัวที่หน้าปัจจุบันทำจมูกไป2 ครั้งถ้าถามมูลค่าทำหน้าก็คิดว่ามากกว่าค่าตัวทำทุกอย่างทั้งหมดน่าจะเกิน10 ล้านบาท